สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงนี่นะคะ มาถึงในเมืองแล้วเด้อค่ะพี่น้องกินกาแฟถ่าเพื่อนสาวนะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะป๊าดแค่นี้นะคะสิบยูโรนะคะพี่น้องห้ายูโรนะคะห้ายูโรกว่า ว้า อากาศเย็นค่ะ ว้าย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  ขออภัย นี่ก็เลยมานั่งถ่าหมู่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิมาเฮ็ดผมมาเอาของนะคะป้าก็เลยออกมาเลยอากาศอากาศเย็นค่ะป้าลืมเอาเสื้อหนาวมาแล้วไปซื้อเสื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งโอ้ยหงึด นี่ค่ะพี่น้องนะคะป้าก็นั่งอยู่แถวนี้แล้วค่ะ museum นะคะ museum นะเป็นสวนทั้งนั้นก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยป้าก็เลยนั่งทานกาแฟนะคะพี่น้องเอ้ยหนาวมาเด้อค่ะเด้อทานกาแฟกันนะคะโอ้ย วัดกินแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เจอกันนะคะ โอ้ยพี่น้องคะสวัสดีทุกคนนะคะพอดีมาในเมืองถารถค่ะพี่น้องพอดีถาไปถามาเห็นผู้สาวสองคนหน้าตางามงามพี่น้องนะแต่ว่าเขาก็บ่ให้ถ่ายนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเพราะว่าพวกแขกเขาจะบ่ให้นั่นนะงามอีหลีค่ะพี่น้องอันนี้ป้าก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะเด้อว่าไอ้การที่เอ่อนะคะแช่ไปแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องเดี๋ยวรถเมล์มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์กันเลยค่ะพี่น้องเพราะเดี๋ยวไปในเมืองไปซื้อของมันเอาของค่ะพี่น้องก็จะทำขนมเขาเด้อค่ะเด้อจะเอ่อทำขนมให้เขาพอดีก็สิไปวัดแล้วนะคะป้าก็เลยออกมาอากาศดีค่ะพี่น้องลืมเอาเสื้อหนาวมาตอนนี้ก็ใส่ได้อยู่ค่ะอากาศก็ประมาณก็สิบเก้าองศาค่ะพี่น้องนะคะรถเมล์มาแล้วนะคะเลี้ยวมาแล้วนะคะพี่น้องเออเอ๊บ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  สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็นะคะเมื่อวานนี้ป้าก็ไล่สุดนะคะพี่น้องไปฟาดกันไปนะคะพี่น้องเพราะว่าสัมภเวสีนะคะไอ้พวกสัตว์หมาที่ม่านศาสนานะคะพี่น้องที่พยายามจะทำลายนะคะอันวัดว่าอารามไล่ฟองเออบักสัตว์เอ่อหมาเดรัจฉานบักเกินร้อยเนี่ยค่ะพี่น้องและก็ทั้งพวกนี้วิชาชีพตบทรัพย์ด้วยค่ะพี่น้องเตือนไว้ทุกคน เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะพี่น้องไปใส่ร้ายพระต่างๆนานาว่าพระนี่นะคะอันบ่มีใบสุทธิพระบุกลุกป่ามันไปเว้าสู่ยางนะคะพี่น้องปีการว่ามาหากินนะคะอันเอ่อในอันสายบุญอ่ามีการว่าว่าป้าเนี่ยไปทอดไอ้ไอ้ไปเปิดบริจาคนะหาเงินโอ้ยสารพัดที่มันจะมาปั่นเรื่องพี่น้องเด้ออีพวกนี้นะคะสมองหมาปัญญาควายนะคะพี่น้องป้าบ่ให้ราคาแต่ว่าป้าก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะมันก็ยังเพิ่มคดีค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่ามันอยากอะไรนะคะเพราะว่ามันบ่มีทางดินนะคะเบิ่งเด้อกรรมสิตามสนองมันค่ะนะไม่รู้ว่าใครจะหมู่หรือจ่านะคะสามสี่คดีติดกันบ่ได้ประกันเด้อค่ะเด้อสิบอกให้นะคะงานนี้งานใหญ่เลยวิไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะจ๊ะกูบอกให้ นะคะพี่น้องคดีเก่ายังบ่จบยังสร้างคดีใหม่พยายามตบทรัพย์พยายามฟ้องร้องคนหลายๆอย่างมาใส่ร้ายป้ายสีสาธุกรรมตามสนองมันค่ะพี่น้องนะคะป้าก็สิสวดมนต์ให้มันนะคะพี่น้องทุกมื้อมันดิ้นตัวมันหาคนซอยบ่มีผู้ใดเอามันค่ะมาพยายามก็ไปเสี่ยมผู้นั้นผู้นี้ใส่ร้ายคนนะคะจำเอาไว้ว่า เอฟ ซี ผู้ใดยังตาบอดอยู่นะก็รีบออกมาซะเด้อค่ะเด้อนะคะกวกกองแตกทั้งหลายเนี่ยนะคะในต่างแดนนะกะลีขายหีเนี่ยระวังเด้ออย่าเดือดร้อนอย่าเดือดร้อนกูบ่ได้ด่าเจาะจงผู้ใดเด้อนะคะกูด่าได้ไอสัตว์หมาตัวที่นะคะมันมามาแซะมาด่ากูเนี่ยนะคะมึงกะตัวเสือกไอ้พวกเนี่ยนะคะหายหีเก็บเงินเอาไว้เด้อขายหีน่ะนะคะทุกมื้อนี่หีก็ขายยากนะกูบอกให้นะคะกูเตือนเอาไว้นะคะเดี๋ยวมึงโดนหางว่าวซ่องขาวไปนำกูสิบอกให้นะคะไอ้พวกสัตว์หมามึงเบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้แหละค่ะมันก็สั่งคดีเพิ่มค่ะพี่น้องนะคะเพราะอะไรไม่มีใครเอามันไปทั้งไหนก็เรียนหน้าเรียนหลังยืมเงินพอกูนะคะให้เลขาโอนเงินกันไปนะเคิงแสนดิ้นค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะการคนเฮาดูถูกคนนะคะพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครองปกป้องนะคะพี่น้องพวกมารไร้ขยะสังคมเราต้องกำจัดมันนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มท้อคโชว์สายฟาดกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะเอาความเป็นจริงมานะเสนอ บ่แม่นว่าไปแถไปตอแหลนะคะพี่น้องไปโพดชุมชนไปนั่นผู้นี้เฮ็ดคนไอ้พวกที่ตาบอดพวกนี้ก็โดนเสียมโดนคดีนำกันหมดด่ากันไปด่ากันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาตบทรัพย์เสร็จแล้วก็มาดีกันเสร็จแล้วก็มาร่วมหัวกันสิมาเอาคดีพระค่ะพี่น้องนะคะเป็นยังไงค่ะพี่น้องนะคะเจอเลขาสายปอตีป้าจัดหนักเลยพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะตู้ เอ ที เอ็ม สายสะพานบุญไม่ว่าจะเป็นอันสายสะพานบุญบ้านฮักผสมนะคะพี่น้องเขาจัดเต็มเมิดนะคะพี่น้องหลายๆคนนะคะขอบคุณมาดามมดน้ำเด้อค่ะนะหลายๆคนที่ว่าอยู่เบื้องหลังเด้อค่ะเด้ออันนี้ป้าก็ให้ความคิดนะคะพี่น้องว่าคนเฮาเนี่ยหูตาสว่างนะคนเฮาเนี่ยนะคะบ่ได้ไปงมงายอยู่กับพวกไอ้พวกสิบแปดมงกุฎหลายนะครับเตือนเอาไว้ว่า เอฟ ซี ทุกมื้อนี่นะคะคนไหนนี่ม่านศาสนาไปทำลายพระเนี่ยนะคะดูนะคะมันก็เป็นไปใส่ละว่าพระบ่มีใบสุทธิพระบ่แม่นพระนี่พระปงพระปลอมมันไปเว้าสารพัดที่เนี่ยค่ะมันไปเพิ่มคดีมันเองค่ะบ่มันเอาข้อมูลมาแต่ไสค่ะนะคะอันนั้นคิดดูอันนั้นมันเป็นคดีพระเก่าตั้งแต่สมัยใดแล้วอันนั้นนะคะพี่น้องศาลยังบ่ได้อันศาลเอ่อเอ่อนะคะศาลพระภูมิยังบ่ได้ตัดสินมันก็ยังเอามาเล่นค่ะมันพยายามเอาลั่นออกมาเล่นเพื่อจะเป็นการเอายอดวิวค่ะพี่น้องนะคะบ่มีอันสีแดกแล้วทุกมื้อนี้นะคะตกอัพตกอัพนะคะลูกหมาข้างถนนตกอับค่ะพี่น้องนะคะขอฝากไว้ให้ป้าก็อ่าอีกบ่กี่มื้อป้าก็ต้องไปจำศีลแล้วป้าก็สิปิดวาจานะคะพี่น้องนะซอยกันไลค์ก่อนแชร์นะคะเด้อพี่น้องนะอย่าหนีไปไหนเอาความจริงกระชากนะไอสัตว์หมาตัวนี้ให้ติดคุกนะคะมันแซงให้พระติดคุกมันแซงเอาแซงให้เจหยาดติดคุกมากรรมต้องตามสนองมัน ขอทุกคนเป็นกำลังใจประสมนะคะขอบคุณคนที่ส่งสติ๊กเกอร์มาให้ป้าด้วยนะคะทั้งโลกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกที่หูตาสว่างขอบคุณมากมายขอมีคนมีความสุขความเจริญคิดถึงในสมปรารถนาด้วยค่ะเด้อป้าเสียไปข้างนอกค่ะไปธุระด้วยค่ะเด้อเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากมายค่ะจากป้าส้มท้อคโชว์สายฟาดจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องครับมื้อนี้นะคะป้าสิครั้งแรกนะคะสิเดินเข้าไป ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร museum นะคะ พี่น้องเขาใช้เขาบ่ด้วยค่ะ เราเข้าไปดูครั้งแรกนะคะ ตามมาจ้า นี่ค่ะ เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ พี่น้อง โอ้โห สวยมากพี่น้อง โอ้ ดูดูดิค่ะ ดูสิ โอ้สุดยอดนะคะ พี่น้องดูดิ ดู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  งานฝีมือพี่น้อง คืออลังการมาก ครั้งแรกนะคะที่เข้ามาเนี่ย อยู่เบลเยียมมาตั้ง นะคะสิบห้าสิบหกปีนะคะ พี่น้อง มีแต่เดินผ่าน ดูดิค่ะ ดูข้างใน อือหือ บางครั้งเขาก็เปิดให้ดูนะคะ เมื่อก่อนเขาไม่เปิดนะคะ ก็จะมีเอ่อ museum นะคะ พี่น้องข้างบนเนี่ยเขาก็จะ ซื้อตั๋วเข้าไปดูนะคะ อันนี้คือชั้นล่างนะคะ ก็จะมีร้านอาหารชั้นใต้ดิน โอ้โหพี่น้องดู สุดยอดละอลังการมากพี่น้อง โอ้เขาเก่งจริงๆนะ ดูดิ ละเอียดยิบเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ทุกคนเข้ามานี่ก็ต้องถ่ายนะคะพี่น้องเพราะว่า ไม่ใช่หาดูง่ายๆนะคะ หัตถกรรมของชาวยุโรปนะคะ พี่น้อง ของเบลเยียมนะคะ โอเค ดูสิคะ อืม นี่ก็ใครอ่านออกอ่านเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อยู่ในเมืองบรุสเซลส์นะคะ พี่น้อง อ่านบ่ออกแล้วค่ะ เป็นภาษา ฝรั่งเศส จากฝรั่งเศสจากอังกฤษ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านทางประตูเข้าค่ะพี่น้อง ด้านเข้านะคะ โอ้ นะคะอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ร้านอาหารคาเฟ่นะคะพี่น้อง คาเฟ่ค่ะ นะคะ นี่ นี่นะคะ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ปีพศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะ เราก็ยังไม่เกิดเลยถึงสี่เก้าสี่ห้านะคะ โอ้โห สุดยอดเลย อืม นี่ก็เป็นข้างล่างค่ะพี่น้องคิดว่าเป็น museum นะคะพี่น้องแต่ไม่ใช่ นะคะ อืมนะคะข้างล่างเขาจะปรับปรุงเป็น เอ่ออะไรนะคะสถานที่นั่งดื่มกาแฟกาแฟนะคะ ที่ถ่ายรูป อึ๊บอืมนี่ก็ จะเป็น เขาขายนะคะเครื่องที่ระลึก ข้างล่างค่ะ เออเดี๋ยวป้าจะพาไป ดูนะคะพี่น้องตรงที่ เอ่อ แกรนด์พาเลทนะคะสถานที่ท่องเที่ยว เลยเดินเลยวันนี้นะคะ พอดีรอเพื่อนสาวสระผมกับพี่น้องป้าก็เลยเดินหน่อย อ่านี่ค่ะพี่น้องนะคะอึ๊บ อึ๊บนี่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของเบลเยียมนะคะเด้อนะคะ เป็นแหล่ง ตรงนู้นนะคนก็จะเดินเที่ยวนะคะ มันจะมีตรงที่เด็กยืนเยี่ยวนะคะปี้ปี้ดูนะคะพี่น้องคนเขาก็จะไปเที่ยว นะคะคนก็จะไปยืนดู เป็นสัญลักษณ์เห็นไหมคาเฟ่เต็มกับพี่น้อง อากาศดีค่ะคนก็ออกมานั่งดื่มตอนนี้ป้าก็มานั่งดื่มเมื่อก่อนนี้อยู่แถวนี้แหละค่ะ นะคะนี่แหละ กับเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ออกมา นะคะพี่น้องมาทางด้านหลังค่ะ ด้านหลัง museum นะคะพี่น้อง museum นี้รู้สึกว่ามันจะจัดอยู่ข้างบนนะคะ มันต้องซื้อตั๋วขึ้นไปดู นี่เราก็มานี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะแต่ว่าจะเข้าไปเที่ยวเข้าไปดูได้นะคะ นั่งสมาธิไม่ใช่เสียงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง นะคะย่านที่นักท่องเที่ยวนะคะพี่น้อง ก็คือเป็นแกนพาเหรดนั่นเอง นะคะพี่น้องตอนนี้เขามี market มั้งคะ นี่ เราจะได้ไปชมกันจ้า อากาศดี เขาจัดงานนะคะพี่น้อง สงสัยมีงานคอนเสิร์ตค่ะ โอ้แดดส่อง ทองคำทั้งนั้นเลยค่ะ ประดับประดาด้วยทองคำทั้งนั้นเลยนะคะโอ้โห ตึกทั้งตึกนะคะอันนี้ป้าก็ขึ้นไปนั่งคาเฟ่ข้างบนนะคะ ช่วงหน้า winter เขาจะมีการเป่า อะไรนะคะแบบว่าอะไร Happy New Year นะคะพี่น้องเขาจะยิงพลุนะคะแสดงไฟอยู่แถวนี้แหละค่ะ โอ้ป้าลืมชื่อน้อง เรียกอะไรนะชื่ออะไรโดมารักหรืออะไรนี่แหละ ตึกเก่ากี ตึกเก่าแก่ค่ะพี่น้องพันปีพุ่นเลยนะคะ ร้อยปีพันปีนะคะพี่น้องเบิ่งเด้อ รูปปั้นเก่าแก่ทั้งนั้นนะคะพี่น้อง โบสถ์นะคะ คือเขาเรียกว่าเป็นอำเภอเก่า คอมเมนเตอร์อย่างนั้นนะคะพี่น้อง ตึกนะ เป็นพันปีแล้วค่ะพี่น้อง เป็นพระราชวังเก่า เขาเรียกว่าพระราชวังเก่าค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะสถานที่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าถ้าใครนะคะ มาลูบตรงนี้นะคะ ลูบจากหัวไปถึงเท้า ถ้ามีโอกาสคุณจะปาฏิหาริย์ในการที่ อาจจะได้แต่งงานใหม่เจอเนื้อคู่ใหม่นะคะ นี่เขาก็จะพากันมานั่งรูปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้วันนั้นเห็นหลวงพ่อกับหลวงพี่มานั่งรูปอ้าหลวงพี่อยากจะมีเนื้อคู่ใหม่เลยค่ะแซวหลวงพี่ค่ะนี่ค่ะ โบราณเขาบอกว่าตรงเนี้ย เขาให้จับ ก็จะมีความโชคดีนะคะ ว่าจะจับบ้าง อืมเดี๋ยวรอเขาก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็จะจับ นี่ค่ะ สมหวังสมหวังนะขอให้สมหวังสมหวัง สมหวังด้วย สาธุ นี่ค่ะเขาจะบอกเลยนะว่าถ้าเราไปลูบสามครั้งเนี่ย ถ้าคุณจะสมหวังคุณก็อธิษฐานเอานะคะเออเพื่อลุงไม่บอกว่าคุณจะขอแต่งงาน <laughs> เป็นไปได้บ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เออวันนี้เป็น tourist ค่ะพี่น้องเป็น tourist นะคะวันนี้มีโอกาสเลยเดินรอเพื่อน
Situ nak cash.
Because you know, it's just
I see, I'm not that fussed about it personally, but I thought I
นี่ค่ะนะคะ วาโฟนะคะ พี่น้องจะมีหลายประเภทนะคะ พี่น้อง เขาจะมีวาโฟที่อร่อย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 วาโฟสำหรับทำสดๆนะคะ มีทุกไส้นะคะ ข้างในขี้เกียจเข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง วาโฟ อืม มีทุกไส้ค่ะ นะคะเห็นไหมของแท้ อืม น่าทานอย่างนั้นเลย โอ้สุดยอดสุดยอด เขาทำสดๆเลยเห็นไหม วาโฟ นี้นะคะ ที่ย่านสำคัญที่ทุกคนมานะคะเบลเยียมจะต้องมาตรงนี้เลย โอ้วันนี้นายอำเภอเข้ามาดูเองเลยนะคะ มาควบคุมเองเลยนะคะ นี่คือเป็นปีปี้นะคะ พี่น้องเด็กยืนเยี่ยวนะคะ คือเป็นสัญลักษณ์ของเบลเยียม นี่ค่ะ ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่ ถ้าไม่มาถึงนี่แสดงว่าไม่ถึงเบลเยียมนะคะ นี่คือ วันนี้ก็ใส่เสื้อผ้ากันหน้าหนาว ตอนนั้นเขาจะโป๊นะคะ หน้านี้คือหน้าฤดูนะคะค่ะเห็นไหมยืนเยี่ยวใช่ไหมคะเห็นไหมเขาจะเรียกว่าปีปี้ดูนนะคะรูปปั้นปีปี้นะคะ ยืนเยี่ยวปึ๊บนะคะเห็นไหมคะอืมมาใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้เขามีการที่นะคะ มีผู้ใหญ่พวกอำเภอเข้ามาต้อนรับเข้ามาทำพิธีอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่นะคะ มีแจกเบียร์แจกอะไรด้วยนะคะ พี่น้องให้นักท่องเที่ยวมั้งอำเภอเขาจัดค่ะสวัสดีทุกคนอันนี้ต่อเลยค่ะ พี่น้องนะคะป้าก็จะพาย่างไปอีก ที่หนึ่งไปหาเพื่อนสาวค่ะ ไปเอาของแล้วป้าก็สิกลับค่ะพี่น้อง วันนี้ได้เที่ยวโอกาสดีๆได้เดินเยอะค่ะโอ้โหปวดขา นี่ก็ร้านอาหารอู้แต่แต่แต่กล้องสั่นนะคะนี่เขาจะนั่งกิน ก็จะเป็นย่านที่ร้านอาหารทั่วไปนะคะดูนะคะ จะหลงทางบ่คะเด้อค่ะพี่น้อง จะหลงทางไหมนะคะกำแพงเขาก็จะ painting นะคะ พี่น้อง ตอนนี้มันก็เดินออกมาอุ๊ยเดินมาออกแถบหนึ่งค่ะ พี่น้องอุ๊ยโอ้ยลุกตกตกของหล่นวันนี้มีโอกาสได้เดินเที่ยว อากาศดีค่ะ พี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอดนะคะ อีกหน่อยถ้าหน้าหนาวนี่เราก็จะเดินไม่ได้นะคะ เดินลำบาก ช่วงนี้อากาศดีเราต้องเดินนิดหนึ่งนี่เดิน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 พาเที่ยวพาเที่ยว จะลงซอยเพราะว่าร้านอาหารแถวนี้อร่อย อืม มีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยนะคะ วิแกแหลกตรงนี้ไม่เคยเดิน เดี๋ยวเดินพาเดินเข้าโบสถ์ตรง โบสถ์ตรงนี้ นี่จะตรงหน้าคาเฟ่พอดีเลย โบสถ์นะคะ โอ้โบสถ์สวยค่ะพี่น้องแล้วเข้ามาดูข้างใน ดูบนหลังคานะคะพี่น้อง เขาไม่เสียงดังนะคะในโบสถ์ ให้เสียงเงียบตลอด เห็นไหมคะ ด้านบนก็จะเป็น รูปภาพนะคะพี่น้อง บุคคลสำคัญ สวยงามมากนะ สูงสูงสูง เวลาเขาทำพิธีนะคะกุมวินี เด็กอายุสิบสองปีนี่ของต่างประเทศเขาจะทำพิธีใหญ่ เขาจะมาทำในโบสถ์แบบนี้แหละ พวกศาสนาคริสต์